นี่ฮาวผมโดนลากมาชั้นของกินกินเยอะมากแบบ สุดๆอะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับนกกระจิบพาทัวร์ค่ะตอนนี้หนูอยู่ที่กทมนะคะ location แรกก็คือวัดปทุมนั่นเองค่ะ เย้ แล้วก็ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัววัดแล้วค่ะ อากาศร้อนมาก แต่ก็ยังดีนะคะ ที่มีลมไม่งั้นนะหนูตายแน่ๆหนูตายแน่ๆเราก็จะทำตัวเงียบๆสงบเสงี่ยมเด็กเรียบร้อยสีผ้าขาวนะคะ ใช่เรียบร้อยไหมมาในลูกสาวเรียบร้อยก็จะเป็นในตัววัดเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะหนูก็ได้ทำการเข้าไปในตัวเขาเรียกว่าตัว วัดหรือโบสถ์นะ ใช่แล้วก็แบบข้างในสวยมากก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปอีก location หนึ่งจะเป็นอะไรก็ไปรุ้นกันเลยนะคะ เย้ ไปกัน ตอนนี้เราก็ออกจากวัดปทุมแล้วนะคะ ทุกคนเรากำลังเดินไปสยามพารากอนเย่มันอยู่ใกล้กันมากหนูเพิ่งรู้หนูไม่คิดว่าวัดในกรุงเทพอ่ะจะอยู่ติดห้างขนาดนี้ ทุกคนคะตอนนี้หนูก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังกลายร่างไปเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อจะไปถ่ายในสถานที่ต่อไปใช่ หนูชอบแมวมาก ทำไมห้องน้ำพารากอนหรูจังอ๋อเปล่ามันคือลิฟต์ หรือห้องน้ำเหรอลิฟต์ใช่ใช่ใช่อุ้ย หรูมาก ชอบชอบชอบแต่ตอนนี้หนูขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคนว้าวตอนนี้นะคะก็กลายร่างแล้วค่ะ จากสาวบ้านนอกนะคะมาจากโคราชมอมๆนะคะ กลายเป็นสาวกรุงเทพเหมือนไหมดูเป็นสาวกรุงเทพขึ้นไหม สวยปะสวยปะใช่อุ้ยโบอันเนี้ยหนูทำเองเลยนะทุกคนหนูเก่งไหมเฮ้ยหนูนั่งทำเองเลยนะเอ๊ะไม่สามารถความสามารถเก่งจริงเลยเราชมตัวเองไม่มีใครชมเราก็ชมตัวเองเนี่ยค่ะทุกคน <laughs> นะคะ ตอนนี้แล้วก็พามาอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดถ่ายรูปที่เราให้มาทุกคนมาดูนะคะ คือสวยมากอยู่ชั้น 4นะคะ เหมือนตรงนี้เหมือนเขาก็จัดมีงานจัดงานมาใช่อุ้ยหน้าจอตรงนั้นเขาเล่นได้แล้วหนูเห็นน้องเล่นทุกคนซูมไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บฝากคนตัดต่อด้วยนะคะจิ้มได้ด้วย รู้สึกว่าห้องน้ำพารากอนนั้นหรูมาก หนูก็ไม่คิดว่าห้องน้ำเนี่ยจะต้องมีประตูเลื่อนด้วยทุกคน <laughs> ก็หนูเดินเข้าไปแล้วหนูเอ๊ะเปิดตรงไหนแล้วสักพักประตูมันค่อยๆสไลด์ป๊าดหนูไม่คิดทำไมอ่ะห้องน้ำมันจำเป็นต้องมีประตูเลื่อนด้วยเหรอ อ๋อความสะอาดหรือเปล่า มันก็เลยเขาก็เลยทำออกมาเป็นประตูเลื่อน หนูไม่มั่นใจแต่ว่าเจ๋งดี <laughs> ชอบ มาโดเนทให้หนูได้นะคะ ถ้าใครอยากให้หนูมีห้องน้ำที่มีประตูเลื่อน นะคะ ตอนนี้เราก็เดินออกมากำลังเดินไปอีกที่หนึ่งแต่ว่าความลับค่ะมันเป็นอะไรนี่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพารากอน เคยเห็นแต่ในวิดีโออ่ะหนูก็ไม่เคยมาเดินเองจริงๆนะไอ้พารากอนใช่ถูก ทุกคนตอนนี้นะคะผมโดนลากมาชั้นของกินกินเยอะมากแบบ สุดๆอะน่ากินปะอะไรร้านเอซี่ บ้านนอกมากรู้เลยรู้สึกบ้านนอกเข้าเมืองกรุงมาก อุ้ยน่ากินอ่ะ อันนี้ก็น่ากิน อันนี้อะไรอ่ะ ก็ของหวานน่ากินมากทุกคนจะบอกว่าหนูอ่ะลืมใส่คอนแทคสายตาเว้ย ใช่ หนูลืมใส่คอนแทคสายตาคือตอนนี้แบบโรคของหนูเบลอร์มาก แต่ความน่ารักของทุกคนน่ะ ยังชัดเจนกับหนูเสมอมา ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าป้ายกรุงเทพนะคะ Bangkok ที่ช่วงนี้นะคะ influ แล้วก็ดาราหลาย ๆ คนหรือว่าแบบชาวต่างชาติมาถ่ายกันเยอะมากนะคะ ใครสายคอนเทนต์นะคะ สามารถมาตามถ่ายกันได้นะที่ตรงนี้ ตอนนี้ร้อนมาก หนูร้อนมากเหงื่อจะแตกแล้วหนูขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราถ่ายป้ายตรงนั้นแล้ว เราก็กำลังจะเดินไปสยามสเคปกันค่ะ ใช่ใช่ใช่สยามสเคปคือปกติอะหนูไปสยามสเคปหนูไม่ค่อยเห็นร้านเลยหรือว่าหนูกดชั้นที่มันไม่มีร้านอาจจะใช่ ตอนนี้นะคะ ก็แนะนำว่าอย่ามาตอนที่ <laughs> มันร้อนมันได้แล้วไม่ได้ทุกคนดูหน้าหนูสิ โอ้โห contrast ไปกับอันนี้เลย <laughs> contrast ไปกับตึกแล้วทุกคนมันดำๆเลยมองไกลๆเออร้อนมากทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ระวังแสงตอนเที่ยงนะคะ มันน่ากลัวมากมาถ่ายเปรี้ยงๆอย่างนี้นะ <laughs> ระวังจะยมเอาได้หน้าม้าหนูจะแตกแล้วทุกคนมันเป็นบาร์โค้ดแล้วทุกคนเห็นไหม มาไวจัง อุ้ยขับแล้วเลื่อนแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปตลาดสามย่านกันนะคะ ของกินเยอะเลย หนูจะซื้อของกินแหละ หนูหิวมาก เอ๊ะอันนี้ก็คือ ขนมกุ้ยช่าย ไม่น่ากินอ่ะ หรือเราจะซื้อข้าวกิน ก็น่าสนใจนะหมูทอดชาววังหมดแล้ว หมูทอดชาววังหมดแล้วแสดงว่าขายดีมาก นี่ฮาว ขอบคุณค่ะ เอ๊ะอยู่นี่เองเอ้ย สวัสดีค่ะก็ วันนี้ก็ขอจบไปเรียบร้อยนะคะกับ EP พาทัวร์กรุงเทพเป็นไงทุกคนสนุกไหม อาจจะไม่ได้ดีแบบ100%เพราะว่าหนูยัง beginner อยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะตั้งใจพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีกว่าเดิมแน่นอนเย้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เขาลืมให้ช้อนหนูมา ไม่รู้อีทอีทอีท